อ้าวแม่บ้านมาทำงานแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ขับมอไซค์มาตั้งไกลไม่ร้อนหรอแม่คุณ
ไม่หรอกค่ะ ฉันชินแล้ว
ชินแล้วหรือไม่มีรถคันอื่นขับกันแน่จ๊ะ
เนื้อทองแกก็อย่าไปว่าแม่บ้านเขาอย่างนั้นสิเขาไม่ได้เป็นพนักงานระดับสูงเงินเดือนเยอะแบบพวกเรานะที่จะได้มีเงินมาออกรถแพงๆแบบพวกเราน่ะ
โยกแกก็ชอบเอาความจริงมาพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ
ใกล้ได้เวลาทำงานแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
จะรีบไปไหนละจ๊ะ เหลือเวลาอีกตั้งสิบนาทีกว่าจะเข้างาน
นั่นสิทำไมเธอคิดว่าเข้างานเร็วแล้วเงินเดือนจะเพิ่มขึ้นหรอไม่ต้องมาทำเป็นเข้างานเร็วเพื่อเอาหน้าคุณปีเตอร์หรอกนะเธอจะมากี่โมงเงินเดือนเธอก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะแกคือแม่บ้าน
ค่ะ ฉันเข้าใจ ฉันรู้ค่ะ ว่าตำแหน่งที่ฉันทำอยู่ มันเทียบกับตำแหน่งที่พวกคุณทำไม่ได้ แต่ฉันรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าฉันควรทำอะไร ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันว่าแกไม่รู้หน้าที่ของตัวเองอะ
มันก็ว่าแกเหมือนกันนั่นแหละ
เอ้า ยืนแม่บ้าน ดูสิโยกเมื่อวานฉันไปซื้อกระเป๋าใบใหม่มา สวยไหม
สวยอะใบเท่าไหร่อะ
สามหมื่นกว่าๆเอง
อุ๊ยฉันอยากได้บ้างอะ
ถ้าแกอยากได้แกก็ต้องไปดูช็อปอื่นนะเพราะช็อปที่ฉันไปมามันหมดแล้ว
คราวหลังถ้าแกไปแกชวนฉันด้วยนะ
ได้สิถ้าแกว่างอะนะ สวยป้าแก
รถใครอะแกรถลูกค้าเหรอ
โอ้ฉันก็อยู่กับแกฉันจะไปรู้ไหมเนี่ย น่าจะรถลูกค้าละมั้งขับรถหรูมาขนาดนี้สงสัยจะมีประชุมกับบอส แกตกใจอะไร
แกดูนั่นสิ
นั่นมันนั่นมันยายแม่บ้านนี่
ยีนั่นมันเอารถใครมาขับอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รถหรูขนาดนี้ต้องไม่ใช่รถของมันแน่ๆ มันเป็นแค่แม่บ้าน ไม่มีปัญญามาออกรถ บี เอ็ม หรอก
หรือว่า มันจะทำงานเสริม รับงานนอก เป็นพวกไซด์ไลน์เด็กเสี่ยอะไรพวกเนี้ย
ต้องใช่แน่ๆเลย ไม่งั้นคงไม่มีเงินไหวมาออกรถหรูแบบนี้หรอก
สงสัยมันอยากจะอวดพวกเราที่พวกเราไปดูถูกมันว่าขับมอไซค์มาทำงาน
หืมยายแม่บ้านกล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ยอมเป็นเด็กเสี่ยเพื่อแลกเงิน
งานที่พวกคุณส่งมาอาทิตย์ที่แล้ว ผมตรวจแล้วนะครับ มีบางจุดที่ลูกค้า complain มา บอกว่างานของพวกคุณยังไม่เรียบร้อย รอบหน้าทำให้ดีกว่านี้ด้วยล่ะ
ค่ะ
พวกเราขอโทษด้วยนะคะบอส
และก็งานที่เหลือ ผมขอภายในวันพุธนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจัดการให้ รอบนี้พวกเราจะไม่ให้พลาดสักจุดเลยค่ะ
อืม ดี พวกคุณไปทำงานกันต่อเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญ
ชาค่ะ
อืม ขอบใจ นั่งก่อนสิคุณบีม
เมื่อกี้แกเห็นบอสยิ้มแปลกๆป่ะ
เห็นสิ ฉันว่าต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เป็นไงบ้าง รถ บี เอ็ม อ่ะ นั่งสบายไหม
ก็สบายค่ะ แต่นี่มันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอคะ
ไม่เยอะหรอก แค่นี้เอง แล้วนี่คุณอยากได้อะไรเพิ่มไหม ผมจะเปย์คุณไม่อั้นเลยนะ
นอกจากแกไม่พลาดจะเป็นเด็ก sideline เสี่ยแล้ว นี่ยังแอบ sideline คุณปีเตอร์อีกเหรอเนี่ย คุณพระ
นี่มันกล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเดาไม่ผิดจริงๆด้วย ถึงว่าล่ะ เป็นแค่แม่บ้าน แต่มีรถหรูค่ะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ย เป็นอะไรเหรอเนื้ ทอง ถอนหายใจซะยาวเลย
ก็ช่วงนี้นะสิ ไม่ค่อยมีเงินเลย ว่าจะหางานนอก รับงานเสริมเพิ่มอยู่เนี่ย
แล้วแกจะทำงานอะไรล่ะ
ก็งานที่ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ได้เงินเยอะ
อุ้ยงานแบบนั้นมันจะไปมีที่ไหนกัน
ฉันว่าจะไปเป็นเด็กไซด์ไลน์บ้างละ
งานแบบนั้นมันจะได้สักกี่บาทกันเชียวแก
ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ เพราะเห็นคนแถวนี้ทำ แล้วก็มีฐานะดีขึ้นเยอะเลย จากที่เคยขับมอเตอร์ไซค์ต๊อกต่อย ก็เปลี่ยนมาขับรถหรูชั่วข้ามคืน แกว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอ
แปลกสิแปลก
ที่พวกคุณพูดอยู่ หมายถึงฉันเหรอคะ
ก็ไม่รู้สินะ ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อซะด้วยสิ ถ้าเธออยากจะรับก็รับ
ทำไมเหรอคะ เป็นแม่บ้านจะขับรถหรูไม่ได้เหรอคะ
เงินเดือนแค่นั้นจะมีปัญญาขับ บี เอ็ม ได้ไง ถ้าไม่ได้ทำงานอย่างว่า
เนาะเงินเดือนหลักหมื่น แต่ขับรถหลักล้าน แกว่ามันขัดไปหน่อยป่ะ
เอาเถอะแก เรื่องแบบนี้ใครเขาพูดกัน ขนาดเจ้าตัวยังไม่ยอมรับเลย
แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
ถ้าไม่ได้ทำก็อย่าร้อนตัวสิ
หรือว่าแกยอมรับแล้วว่าแกเป็นเด็กไซด์ไลน์จริงๆ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะคะ ว่างนักเหรอคะที่มายุ่งเรื่องของคนอื่น แล้วก็ไม่ใช่ความจริงด้วย แล้วถ้าว่างมากนะก็เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ดีไหมคะ จะได้ไม่มีเวลามายุ่งเรื่องของคนอื่น
โยมันว่าพวกเราแสเรื่องของมันน่ะ
ฉันได้ยินแล้ว หน่อย ปากดีนักนะ ขอแม่ตบสั่งสอนหน่อยเหอะ มานี่
อยู่เฉย
ไหน ข้างไหนที่แกใช้เคี้ยวข้าว ฉันจะตบให้ฟันร่วงหมดปากเลย
ๆโอ๊ยโยแกตบฉันทำไมอะ
โอ๊ย ฉันจะตบมัน ฉันขอโทษนะ
เจ๊บ้านแกแกล้งฉันเหรอ
ฉันเปล่านะคะ พวกคุณตกกันเอง
คอยดูนะ ฉันจะฟ้องบอสให้ไล่แกออก
มีเรื่องอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างนอกเลย
บอสมาพอดีเลย ก็แม่บ้านนะสิคะ แกล้งพวกเราอ๋อแล้วก็ยังไปเป็นเด็กไซด์ไลน์เสี่ยด้วยนะคะ รวมถึงใครบางคนแถวนี้ด้วยก็ไม่รู้
นี่พวกคุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละค่ะ พวกเรารู้นะคะว่าบอสแอบใช้บริการยายนี่อยู่
ผมว่าพวกคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ คุณบีมเขาไม่ใช่เด็กไซด์ไลน์ แต่เขาเป็นภรรยาเก่าของผม
ภรรยาเก่า
ใช่ เราเลิกกันมาครึ่งปีแล้ว เขามาสมัครงานที่บริษัทผม ผมถึงรู้ว่าเขากำลังลำบาก แล้วทรัพย์สินที่ผมมีอยู่ทุกวันนี้ เขาก็เป็นเจ้าของครึ่งหนึ่ง เพราะเราจดทะเบียนกันแล้วแต่เรายังไม่ได้หย่ากัน นั่นก็หมายความว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้รถ บ้านและทุกอย่างที่เป็นสินสมรส
แล้วพวกเราไปว่าเขาแบบนั้นเขาจะไม่เสียหายเหรอ
จู่ๆแม่บ้านก็มีรถหรูค่ะใครๆก็คิดว่าเป็นเด็กไซด์ไลน์ทั้งนั้นแหละ
ขอโทษนะ ฉันขอเตือนอะไรหน่อย อย่าเอาความคิดตัวเองมาเป็นหลัก อย่านินทาคนอื่นมั่วซั่ว เพราะเรื่องบางเรื่องที่ได้ยินมา มันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้
ฉันขอโทษนะแม่บ้านเอ้ยคุณบีมที่ว่าคุณไปแบบนั้น
ฉันก็ขอโทษเหมือนกันค่ะอย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะคะ
คุณบีมไม่โกรธ แต่ผมโกรธ ผมจะหักเงินเดือนพวกคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือน รวมถึงงดโบนัสในปีนี้ด้วย
ตัดเงินเดือน
งดโบนัส แล้วพวกเราจะเอาอะไรกินล่ะคะ
ไว้พวกคุณปรับปรุงตัวได้เมื่อไหร่ผมจะพิจารณาอีกทีก็แล้วกัน
แล้วแบบนี้เราจะเอายังไงกันต่อดีอะนะทอง
ก็ปรับปรุงตัวสิถ้าไม่ปรับปรุงตัวแล้วเราจะเอาอะไรกินล่ะ
ก็ได้โอ้ยฉันไม่ได้ทำตัวแย่ๆแบบนั้นเลย
ฉันก็เหมือนกัน
วันนี้ฉันมีธุระอาจจะไม่ได้เข้าร้านอีก ฝากพวกเธอสองคนดูแลด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้านะ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญของร้านเรา
รับทราบค่ะคุณนุ๊ก
คุณนุ๊กไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ พวกเราสองคนจะดูแลอย่างดีที่สุดเลยค่ะ
ดี งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
บ่นจู้จี้อยู่ได้ ถ้าไม่เห็นว่าให้เงินเดือนเยอะนะ ฉันไม่อยู่หรอก
ฉันก็เหมือนกัน คิดแค่ว่ามาทำงานตากแอร์เย็นๆไปวันๆก็แค่นั้นแหละ
อืม ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ทางร้านเรามีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ
สินค้าแนะนำร้านเราก็จะมีแมนดารินสูททักซิโดสูท
พอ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 ไม่ต้องแนะนำหรอกเสียเวลา ฉันเอา business suit
ได้ค่ะ แล้วคุณลูกค้าจะรับสีอะไรดีคะ สีน้ำตาล สีกรมท่า หรือว่าสีครีมดีคะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
ไม่ต้อง เอามาทั้งสามสีนั่นแหละ มีกี่ตัวก็เอามา
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งรอตรงนั้นก่อนสักครู่นะคะ
เช็คบิลมาด้วยเลยล่ะ
โอ๊ยได้เลยค่ะ นี่เจอลูกค้ารวยๆแบบนี้ก็ดีนะโยก ปิดดีลไวขายของง่ายไม่ต้องพูดให้เหนื่อย
นี้แหละ พวกคนมีตังค์มันชอบใช้ตังค์แบบไม่ค่อยคิด เราน่ะโชคดีแล้วแหละ ที่ได้มาอยู่ในร้านหรูแบบนี้
จริงแก
คนนี้ก็แต่งตัวดูดีเหมือนกัน ฉันว่าไม่เกินสิบนาทีหรอก เราขายได้แน่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านสูตร ซี วี เอ็ม ยินดีต้อนรับค่ะ
คุณลูกค้าสนใจสูทแบบไหนดีคะ
มีแนะนำไหมครับ พอดีผมยังเลือกไม่ได้เลย
สินค้าแนะนำตอนนี้ก็จะมีแมนดารินสูท ทักซิโด แล้วก็ business suit ค่ะ
อืม ดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอดูทั้งหมดเลยได้ไหม
คะ
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ เปล่าค่ะ
สักครู่นะคะ
เนื้อผ้าดูดีมากเลยนะครับ ปกติทางร้านมีแต่แบบสำเร็จรูปเหรอครับ หรือว่ามีแบบสั่งตัดด้วย
มีทั้งสองแบบนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลย
เอ่อ แล้ว สีนี้มีเข้มกว่านี้ไหมครับ ผมว่ามันอ่อนไปนิดนึง
ไม่มีค่ะ แค่นี้ฉันก็ยกมาให้คุณทั้งร้านแล้ว
แล้วคุณจะเลือกอีกนานไหมคะ
ฉันพูดกับคุณตรงๆเลยนะ ตั้งแต่ฉันทำร้านนี้มา ไม่มีใครเรื่องมากเท่ากับคุณเลยนะ สรุปจะเอาไหมเนี่ย
พอดีผมต้องเช็ครายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ ผมกลัวว่าถ้าดูไม่ดีจะเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นพวกไม่มีเงิน แต่อยากใส่ของแพงนี่เอง
ไอเราก็หลงประจบประแจงตั้งนาน เสียเวลาจริงๆ
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นผมขอลองใส่ก่อนได้ไหมครับ จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
โอ๊ย ฉันพูดขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ถ้าไม่มีเงินก็ออกไป
คนรวยๆเขาไม่มานั่งจู้จี้แบบแกหรอก ฉันน่าจะเอะใจตั้งแต่แกขอดูสูตรทั้งหมดละ ไม่น่ามานั่งพูดกับแกให้ปึงน้ำลายเลย
ไป ออกไปได้แล้ว
แต่ผมยังไม่ได้ลองสูตรเลยนะครับ
เอ้า พวกฉันพูดขนาดนี้ละ แกนี่มันด้านยิ่งกว่าด้านอีกนะ ไป ชิวๆ
ยังอีก ถ้าไม่ไป ฉันเอาน้ำสาดจริงด้วย นึกว่าจะรวยที่ไหนได้ไฮโซเก๋
นั่นดิ เสียเวลาพวกเราจริงๆ
เอ่อ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกหรือเปล่า
สะดวกค่ะ เชิญเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ครับเอ่อคุณดูแลร้านนี้เองทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนตัดเย็บเองทั้งหมด ถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆ แต่ก็คัดสรรอย่างดีค่ะ ตั้งแต่เลือกผ้า cutting สีแล้วก็ดีไซน์ ฉันเป็นคนคุมคุณภาพทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ว่าแต่คุณเปิดร้านใกล้ร้านหรูๆแบบนี้ไม่กลัวว่าจะขายไม่ออกเหรอครับ
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ ลูกค้ามีหลายประเภท มีทั้งชอบร้านหรู แล้วก็ร้านเล็กๆแบบฉัน ฉันไม่ดูถูกลูกค้าหรอกค่ะ
ครับเอ่อถ้าอย่างนั้นผมขอเลือกดูก่อนได้ไหมครับ
เชิญตามสบายเลยค่ะ อยากสอบถามตรงไหนถามได้เลยนะคะ ฉันยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับนามบัตรของผม ผมเห็นว่าร้านของคุณมีคุณสมบัติที่ทางเราต้องการพอดีเลยท้าบทามคุณตัดสูทส่งให้กับบริษัทของเรา
ตัดสูทต้องใช้กี่ตัวเหรอคะ
คร่าวๆก็สองร้อยตัวต่อเดือนครับ
สองร้อยตัวต่อเดือน
แต่ถ้าคุณเซ็นสัญญากับเราสิบปีเราการันตีรายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านต่อปีแน่นอนครับ
ปีละหนึ่งล้าน สิบปีก็สิบล้านเลยนี่คะ
ใช่ครับคุณสนใจไหมครับ
สนใจค่ะสนใจ
ขอโทษนะครับ ทำไมคุณถึงเลือกร้านเล็กๆแบบนี้ แทนที่จะเป็นร้านหรูๆล่ะครับ
ผมไม่ได้สนใจว่าจะเป็นร้านเล็กหรือร้านหรูผมสนใจแค่การบริการที่ประทับใจผมเป็นลูกค้าก็อยากเลือกร้านที่เคารพลูกค้าทุกๆคนไม่ได้เลือกปฏิบัติเหมือนร้านหรูที่อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ
ร้านหรู ใช่ร้านที่อยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอเขาเห็นว่าผมไม่ซื้อสักทีเขาก็โวยวายแล้วก็ไล่ผมออกมา
เย็นนี้แกจะกินอะไรอ่ะ
อืม ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าจุ๋ม
ก็ดีเหมือนกัน วันนี้ฉันก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
พวกเธอสองคนมาพอดีเลย ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย
อ้าวคุณนุ๊กประชุมเสร็จแล้วเหรอคะ
คุณนุกมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก่อนออกมา ผมกำชับพวกคุณว่าอะไร
คุณนุ๊กบอกว่าให้พูดจาดีๆกับลูกค้า
เพราะว่าคือเรื่องสำคัญของการบริการค่ะ
ก็รู้นี่ แล้วทำไมพวกคุณถึงกล้าไล่ลูกค้าคนนี้ออกจากร้าน พวกคุณรู้ไหมว่าลูกค้าที่พวกคุณไล่เขาเป็น dealer รายใหญ่ที่จะมาตัดสูทกับร้านของเรา
dealer รายใหญ่
ใช่ แล้วเขาก็ complain บริการของร้านเราการบริการแย่ๆของพวกเธอสองคนทำให้ร้านของเราพลาดเงินไปมากกว่าสิบล้าน พวกเธอจะรับผิดชอบยังไงฮะ
สวยแล้วนะทอง
พวกเราผิดไปแล้วค่ะพวกเราขอโทษค่ะ
พวกเราไม่รู้ว่าคุณคือลูกค้าที่สำคัญมากขนาดนี้
พวกเราสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแน่นอนเพราะฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออก เพราะแกคนเดียวเลยที่ทำให้เรื่องต้องเป็นแบบนี้ที่ทำให้ฉันต้องตกงาน
นี่แกอย่ามาโทษฉันคนเดียวนะมันก็เป็นเพราะแกด้วยนั่นแหละ
ไหนจะต้องตกงานอีกแล้วแบบนี้ฉันจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้เขาเนี่ย
นี่แกถามฉันเหรอถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครล่ะก็ตกงานทั้งคู่เนี่ย
แล้วแกก็ช่วยฉันคิดหน่อย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ